โอ้เนาะเว่อยู่ดิ
ใครร้องไห้นะสวัสดีค่ะชิดที่รักนะ ชีสนะครับผม ช่วงนี้ไม่ได้ขายเลยครับลุงโปรโมทให้นะครับผม ดูนะครับรูปป้ายนะครับรูปแต่ตรงหน้าตัวเองนะครับหน้าป้าไม่รูปนะครับ
โอ้มันขาวอยู่เลย
<laughs>
เอ้า บอกคุยบอกเฮ้ยหมอ
โปโบพีวี
เอายังครับ ไฟพร้อมแสงพร้อม
สวัสดีจ้าพี่รัตนา
ครับ
action
ก็สวัสดีครับ ลุงพลนะครับวันนี้ลุงพลก็จะมาพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับ ของ LUTENZ นะครับ ครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงสายตานะครับที่นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นสินค้าที่ลุงพลนะครับกับป้าแตนได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับรีวิวให้นะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงสายตานะครับลุงพลก็ทานวันละ1แคปซูลนะครับ ก็หลังจากทานก็มีความรู้สึกว่าการมองเห็นก็ เขาเรียกว่าสายตาสู้แดดได้ตอนเช้านะครับซึ่งเมื่อก่อนลุงพลก็ตื่นเช้าเนี่ยเจอแดดก็จะหยีตานิดนึงนะครับช่วงนี้ก็ สามารถ
มีครับ
สู้แสงได้ดีขึ้นนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ สำหรับ FC ท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ ก็ ถ้าสั่งซื้อ1กล่องนะครับก็ราคา990 บาทนะครับ2กล่องราคา 1,980 ปกตินะครับก็ลดเหลือก็ 1,900 นะครับ ส่วน3กล่องนะครับราคาปกติ 2,970 นะครับก็จะจ่ายที่ 2,700 นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ5กล่องแถม1นะครับ5กล่องนี้โปรโมชั่นแถม1นะครับน่าจะมียังมีแถม1อยู่เนาะ
มีครับมีตลอด
5 บวก 1 นะครับตัวนี้นะครับ
มีตลอดครับลุง
ราคาปกติ 5,940 บาทนะครับลดเหลืออยู่ 4,700 บาทนะครับ อันนี้จะ ซื้อ5บวกอีก1ก็เป็น6เป็น6 กล่องนะครับ
ครับผม
ก็สามารถสั่งซื้อได้ตาม
ยิ่ง ยิ่งซื้อเยอะยิ่งราคายิ่งน้อยลง
ช่องทางนะครับของยูทูบเบอร์ทุกท่านครับที่อยู่บ้านกกอกนะครับ ถ้า FC ท่านใดต้องการนะครับก็สั่งตามยูทูบเบอร์ได้เลยนะครับ
สั่งไปแล้วค่ะรอของมาส่ง
ครับ ก็บอกว่าเป็น
สั่งไปแล้วครับ
FC ลุงพลแจ้งทางบริษัทด้วยนะครับว่าเป็น
FC
FC ลุงพลนะครับ
ครับผม
ครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับได้ตามโปรโมชั่นตรงนี้นะครับ
ของลุงพลนะครับ
อย่าลืมนะครับผม
ผมไม่แน่ใจว่ารูป
อย่าลืมนะครับ
ช่องไอกาอีนะครับ
ต้องเจอกันก่อนนะครับ
ผมไม่รู้ว่า รูปที่ พี่อ้อม
ต้องเจอกันก่อนนะครับ
เขียนลายเซ็นไปหมดหรือยังเนาะ
ยังไม่หมดครับผม
โอเคครับ
ก็อันนี้ก็คือใครสั่งก่อนตอนนี้จะเป็นของขวัญโปสการ์ดปีใหม่ครับผม
อ๋อครับก็จะมี
แล้วก็ถ้าสั่ง 5แถม 1ก็จะเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นของลุงครับ
ครับเราจะสั่งได้นะครับ
ครับ
เราเซ็นของดูนะครับ
ก็จะมีตามนั้นครับเพราะ
ครับ
ก็ได้มีเสื้อแจกลายเซ็นแล้วก็มีรูปภาพมีลายเซ็นลุงด้วยนะครับก็ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ติดต่อผ่านยูทูบเบอร์ได้เลยนะครับที่ท่านใดสนใจนะครับ
ต่อได้เลยนะครับ FC ครับ
6กล่องจักบาทมันจะเป็น5แถม1นะครับ 4,700 บาทนะครับผม
โอเคครับ เป็น5แถม 1 ครับ5แถม 1ครับ
5แถมหนึ่งนะครับ FC ครับ
ซื้อ5กล่องครับแต่แถมให้เลยหนึ่งกล่องเลยนะครับ
ชิดหมอนัดลองให้ใหญ่แล้วสนะ
ถ้ารักลุงจิมมี่ก็สั่งมาเยอะๆครับ ID Line มีแล้วครับ
ครับ
สั่งมาเลยครับ
ช่องพี่เน่งก็ได้ ช่องน้องนกยุงก็สั่งได้นะครับช่องน้องนกยุงนะครับนกยุงร้านลุงพลนะครับ
ช่องไอกาอีนะครับ ช่องไอกาอีนะ
ตอนนี้มีอยู่ 1,100 คนสั่งคนละกล่องก็
สั่งได้ครับอันนี้
สั่งเข้ามาได้นะครับสั่งเข้า
พอแล้วครับ
น่าสงสารมากเลยเนี่ย
มาได้
นะ
เอากระโถนมา
นัทพงศ์มา
นัตพงศ์มา
นกยุงหายเลย
เอานกยุงหายเลย
นอนหนูเหมือนกันนะ
เดี๋ยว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 
มัน แน่ ก็
สั่งได้นะครับ FC ครับ ใครจะสั่งที่พัน
ถ้าเป็น FC ลุงพลนะถ้า
FC ของลุงพลสั่งได้
ต่างประเทศก็ส่งนะครับต่างประเทศก็ส่งนะครับ
ช่องนกยุงก็สั่งได้เนาะสั่งได้ไหมลูก
ประเทศกระสนนะครับ
สั่งได้นะน้องโจ้นะครับอากาอินะครับพี่เน่งลุงจิมมี่
สั่งได้นะครับ FC ครับ
นั่นสาวดาใช่ไหมครับไม่ใช่ ช่องอะไรมั้งครับนี่
ช่องยายแคท Channel ค่ะ
แมงตับเต่ากับอะไรครับ
ยายแคท Channel
ครับก็ถ้าเขาสั่งก็ ดูตามโปรโมชั่นนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สั่งไปสั่งนะครับ
ก็แจ้งไปว่ามาจากช่องไหนนะ
FC ครับ
ค่ะ
ครับทางบริษัทเขาจะ
จัดส่งให้ครับ
จัดส่งให้
ค่ะ
ตามสัดส่วนที่ได้นะครับ
ครับ FC ครับ
รอบที่แล้วนี่เข้าวินนี่
ครับ
มาอันดับหนึ่ง ลุงจิมมี่เท่าไหร่จิมมี่200หรือเปล่า
<laughs>
ได้2,000
ก็ตามนี้นะครับ
นะครับตามนี้นะครับ FC ครับ
ถ้าใคร
ขอบคุณมาก
ใครอยากสั่งได้สั่ง
พี่อ้อมบอกจะให้เสื้อ5แถม1ครับพร้อมลายเซ็นลุงใช่ครับตอนนี้ลุงเซ็นไปแล้วนะครับผม
พร้อม เซ็นไปแล้ววันนั้นเซ็น
ตอนนี้กำลังเริ่มทยอยจัดส่งนะครับผมสอบถามไปทางพี่อ้อมเรียบร้อยแล้วครับ
พร้อมลายเซ็นลุงนะครับใครอยากสั่งสั่งได้นะครับ ครับสั่งทางพี่อ้อมได้นะครับ
เสื้อที่ลูกค้าที่สั่งก่อนหน้านี้พี่ไอ้ลุงครับก็คือกำลังจัดส่งให้ครับเป็นของขวัญปีใหม่นะครับโปรโมชั่นก่อนปีใหม่นะครับผม
FC ครับ ของขวัญปีใหม่ โปรชั่นของปีใหม่นะครับ FC ครับ
5 แถม 1ครับ เป็นโปรโมชั่นก่อน
ฝากไปด้วยนะครับ
ปีใหม่นะครับเสื้อพร้อมลายเซ็นของลุงนะครับผม
ขอเสื้อของคุณไปจิมครับ
ถ้าสั่งซื้อผ่านชิดนะครับผมได้
ครับช่องจิมมี่ก็ ID Line JM8484 นะครับ
ตามมาได้นะครับโจกออกก็ได้นะครับ
ตอนนี้มีอยู่ 1,000 คนก็เอามาคนละกล่องก็พอนะครับ
FC สั่งกันเยอะๆนะครับ
นะอุดหนุนลุงพลนะครับ
ผม เขาใส่ไปแล้วสองคนเลย
แล้วพี่เน่งไม่พูดเหรอ
สองช่อง
โชว์เสียงหล่อหน่อย
ก็ใครนะครับที่อยากสายตาดีๆเหมือนลุงพลนะครับตาหวานๆนะครับ
ถามจริงใช่ครับใช่ครับจริงๆ
สวัสดีครับ
สั่งผลิตภัณฑ์นี้ได้ครับลูทีนแซดนะครับ
ครับผมถ้าไม่สะดวกก็ถ้าไม่มีเบอร์ผมนะครับโทรสั่งเบอร์นี้ได้นะครับ ID Line นะครับบอกว่ามาจากช่องไอกาอินะครับผม ได้เหมือนกันครับผมเพราะว่าผมบางครั้งก็ไลฟ์สดอยู่ไม่ได้ตอบนะครับเบอร์นี้นะครับเบอร์พี่อ้อมโดยตรงนะครับไม่ยังโจมาบังให้ยังก็ว่า
เลยครับ
โอ้ยโจเอ้ย
ยาฟิลิ
นี่ครับ
นี่ครับตาม ID เลย809
0988455571 นะครับแล้วก็
นี่นะครับ
แอด รูทีนแซดได้นะครับผม
ถึงเส้นนะครับ FC ครับสั่งกันเยอะๆนะครับ
ลุงกินอะไร